ใช้ มีแปรงนะคะไม่ใช้ <laughs> ใช้มือให้อย่างลูก น้ำแรง ไปไหนนะ ปกติน้องหมาเขาจะห่วงอุ้งเท้านะคะแต่บราวนี่ยอมให้ทำเพราะว่าบราวนี่อาบตั้งแต่เล็กนะคะจับน้องตั้งแต่เล็กนะคะเห็นไหมน้องจะไม่ถกขาเลยคือน้องรู้เรื่องค่ะคือน้องชินไงคะ ถ้าเราทำให้น้องประจำค่ะน้องจะรู้ค่ะ ยกขาให้เลยเหรอลูก ยกขาให้เลยเหรอทำไมน่ารักจังเลยเหรอ โชว์พี่เขาหน่อยหนูไม่ห่วงเท้าไหมลูก โอเคน้ำนี้กินได้นะไม่กินน้ำแชมพูนะ โอเคแบบนี้โอเคเอายกขายกขา เอาล้างไม่เกลี้ยงเหรอลูกโอเคโอเค นะ โอเคพอแล้วลูกโอเคอีกรอบนึงลูก อีกรอบนึงหน้าอกหน้าอก หน้าอกหน้าอก อ่ะจูจูจู โอเคล้างได้เย็นๆได้ลูกดีๆครับ โอเค ดีนะน้ำเข้าหูนะลูก ยังไม่ราดหัวให้น้องนะคะ เอาแค่ตรงนี้ก่อนค่ะเพราะว่าเดี๋ยวใส่ราดหัวแล้วน้องก็จะวิ่งหนีเลย โชว์ก้นหน่อยโชว์ก้นหน่อย เงียบ อันนี้ไม่ไปนะลูกไม่ไปนะบราวนี่ ไปหาเพื่อนใช่ไหม ดึงขาไปไหนไหมเนี่ยดึงหาไม่ได้ไม่มีหางเนี่ย อันนี้ อีกรอบนึงอีกรอบนึง รอบนึงครับ รอบสองก็จะฟองเยอะนิดนึงนะคะ ซอกเท้าเนี่ยค่ะก็คือต้องให้สะอาดนะคะ ที่เก็บแบคทีเรียเลยค่ะ โอเค โอเควันนี้โอ้ยอาบน้ำเย็นโชว์เลย น้องอิจฉาเห็นไหมลูก เพื่อนๆเขาอิจฉาเห็นไหมลูก โอเค ไม่เอาไม่เอาไม่หาน้อง <laughs> เบานี่ไม่เอาหรอกโอเค เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว หมวยไม่เห่าลูกไม่เห่าเดี๋ยวลูกหลุด หมวย น้องขนผิวหนังน้องสวยมากเลยนะคะบราวนี่เนี่ยค่ะก่อนหน้านั้นบราวนี่แพ้ไก่หนักมากเลยนะคะเราให้น้องหยุดไก่ค่ะแล้วก็ใช้แชมพูมาลาเซปให้น้องรู้สึก 4-5 ครั้งน้องหายแล้วค่ะแล้วบวกกับเทาโกนขนให้น้องด้วยนะคะเห็นไหมขนน้องสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ น้องเลย เรารักษาให้ตรงจุดก็โอเคค่ะเพราะเฟรนช์บูลด็อกเขาจะเป็นน้องหมาที่แพ้ง่ายนะคะแต่ถ้าเรารู้นะคะมันก็รักษาหายได้นะคะ ก็เป็นการแก้ปัญหาให้ถูกต้องไปให้มันถูกโจทย์ไปแค่นี้ค่ะ เป็นน้องหมาที่แพ้ง่ายค่ะเฟรนช์นะคะนอนกลนตดเหม็น ขี้เล่นดื้อบ้าพลังค่ะขี้อ้อนสุดๆค่ะ นะคะห่วงเจ้าของนะคะติดเจ้าของชอบอากาศเย็นนะคะน้องชอบเล่นน้ำค่ะไม่ชอบอากาศร้อนนะคะ เนี่ยค่ะเลี้ยงเฟรนช์นะคะ ตอนนี้บราวนี่นะคะกินอาหารนะคะที่ไม่มีส่วนผสมของไก่นะคะน้องก็จะหาย ปกติแบบนี้ค่ะไม่มีอะไรค่ะ โอเคครับ ปึ๊บเสร็จแล้วลูกปวดหลังมากเลยลูก <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวเพิ่งสะบัดนะ สะบัดนะลูกนะมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว สุดท้ายแล้วเสร็จแล้วลูก พยายามยังไม่ลาดหัวน้องนะคะน้องวิ่งออก โอเคโอเคไหนขอขาหน่อยขอขาหน่อย ไปไหนลูกไปไหน ต้องยกเลยใช่ไหมจะไปหาน้องใช่ไหมไม่เอาหรอกไม่เอา โอเคแล้วลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วลูก ไอ้เกี้ยงเลยอุ้งเท้าหนูเบลอเลยลูก อันนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ที่บ้านเรานะคะ น้องเป็นสีครีมน้องจ่ายหลายได้หลายสีมากค่ะจ่ายสีลูกวัวสีครีมสีดำนะคะที่น้องจะจ่ายได้นะคะแล้วก็สีขาวค่ะ จ่ายได้หลายสีมากเลย อ่ะ ครับครับ อ่ะไม่เลียนะลูกไม่เลียนะอันนี้ โชว์ก้นหน่อยโชว์ก้นหน่อย พี่ใจขอผ้าสีน้ำตาลที่วางบนพื้นให้มาหน่อยลูก อาบแดดอยู่ตากแดดอยู่ ผ้าสีน้ำตาลที่วางบนพื้นนะ ตรงนี้โคนหางน้องเนี่ยค่ะต้องจิกมือเข้าไปเลยนะคะเพราะว่า น้องจะเป็นหางกุดอะเนาะเฟซบุ๊กด็อกค่ะเขาจะแบบ แบคทีเรียจะอยู่ตรงนี้เยอะค่ะต้องล้างให้เกลี้ยงนะคะคุณแม่ล้วงเข้าไปให้ เกลี้ยงเลยค่ะ แป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะคะโอเคลูก น้องไม่ห่วงเท้าเลยเห็นไหมคะ จะไปหาน้องอย่างเดียวเลยไม่เอาหรอกบราวนี่ บราวนี่ ยังไม่เสร็จลูกอ่ะยืนอาบน้ำเลยลูกยังไม่เสร็จครับ ก็จะมีบ้างไหมคะแพ้ง่ายมากค่ะเวลาน้องนอนน้องจะชอบเอาหน้าอกไปแบบกับพื้นเลยค่ะก็จะมีบ้างนะคะแดงๆเห็นไหมคะน้องแพ้ค่ะนี่ค่ะ แผลแดงๆค่ะเพราะเวลาน้องชื้นๆเนี่ยชอบแบบไปนอนเอาหน้าอกกับพื้นราบเลยค่ะก็จะมีบ้างนะคะ แต่เอาอยู่ค่ะถ้าเรารู้จักรักษานะคะเอาอยู่ค่ะ บราวนี่จะจบแล้วนะลูก เราจะไปหาน้องใช่ไหมเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคกดลงโอเคกดลง ค่ะ ลองนี่ค่ะนี่นั่งลูกหน้าเหม็นนะเอาหน้าเหม็นนะ หน้าเหม็นนะ ตรงนี้ค่ะเหม็นมากเลยต้องล้างออกนะลูก ข้างนี้ลูก เหม็นนะเหม็นนะ เกลี้ยงลูก เกลี้ยงลูกเดี๋ยวค่อยเช็ดอีกทีนึงลูก โอเคโอเค ห่วงหน้าใช่ไหม ไม่จุ๊บนะห่วงหน้าแบบเนี้ยไม่จุ๊บนะ อีกนิดนึงอีกนิดบราวนี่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 ไม่เอาไม่เอา เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บราวนี่ ตัวหนูไม่ใช่เบาๆนะตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะลูก โอเคลูกแป๊บนึงแป๊บนึงบราวนี่ครับ เสร็จแล้วลูกมันจะมีฟองอยู่แป๊บนึงลูก เดี๋ยวแพ้นะลูกนะบราวนี่ ไม่น่ารักเลยนะฮะ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วน้ำมันเบาเลยเนี่ยสงสัยมีคนใช้น้ำ ปึ๊บบราวนี่ลูก ตรงนี้ลูกยังมีฟองอยู่เลย มาก็หัว ตรงนี้ค่ะจะมีกลิ่นมากเลย เดี๋ยวเอาผ้าเปียกเช็ดให้หนูอีกทีหนึ่ง โอเคครับไปสะบัด <laughs> สะบัดเลย นะ มาลูกมาบราวนี่มาเอาบราวนี่มาเอาบราวนี่มาเอาบราวนี่มามาหาแม่มาอะไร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  เริ่มรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวนี้ อ้าวหันกล้องให้พี่เขาไอ้หันตูดให้พี่เขาอะ หันตูดโชว์เลยเหรอลูก อ๋อเช็ดหน้ากันเช็ดหน้ากันเดี๋ยวนี้รู้เรื่องนะเรียกก็มาได้เลยนะน้องนะคะพอเวลาน้องโตอยู่นิ่งประมาณ8 เดือนค่ะน้องจะพูดฟังรู้เรื่องนะคะดุน้องน้องก็จะทำตามคำสั่งค่ะแต่ถ้าอายุน้อยกว่านั้นก็จะดื้อมึนนะคะ เวลาสั่งอะไรก็จะตรงข้ามไปหมดเลยนะคะแต่ตอนนี้น้องเริ่มรู้เรื่องเดินเข้ากรงเองด้วยนะคะบราวนี่เดี๋ยวนี้เก่งมาก ต้องสอนน้องนะคะพอน้องนิ่งปุ๊บน้องก็จะรู้เรื่องค่ะ หันหน้าโชว์หน่อย หันหน้าโชว์หน่อย ไม่เกี้ยงเลยไหมลูกอ่ะมา ไหมลูก อ่ะ เกี้ยงเลย มานี่ลูก เท้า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  โอเค อ่ะไหนลุกจิอ่ะลุกสลัดอีกทีดิอ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เสร็จแล้วลูก โอเคสบายตัวแล้วใช่ไหม สบายตัวแล้วใช่ไหมลูก เช็ดตรงนี้หน่อยเนาะเหม็น นี่หน่อยนะนี่เหม็น โอเคไปเลยสบายเลย เลยสบายลูกสบายแล้ว สบายเลยบราวนี่ ป่างั้นมาเข้ากรงป่ะวันนี้เข้ากรงมามา วันนี้เข้ากรงมามาเลยมา มาเลยมาบราวนี่วันนี้เข้ากรงมาเร็ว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  วันนี้มา วันนี้เข้ากรงมาเร็วมาเร็วมาบราวนี่ วันนี้มาเร็ว วันนี้มาเข้ากรงมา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 เร็ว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 เข้ากรงมาบราวนี่เข้ากรง มา มาเข้ากรงเดี๋ยวนี้เร็วๆบราวนี่เข้ากรง เร็วๆเข้ากรงเข้ากรงลีลาแต่ก็เข้านะคะเก่งมากลูกเวลาน้องทำถูกต้องนะคะชมน้องด้วยนะคะโอเคเข้ากรงดีๆลูกเข้ากรงดีๆครับอ่ะตูดตูด โอเคเก่งมากลูกโอเคนั่งดีๆนั่งดีๆตูดครับตูดโอเค <laughs> เก่งมากอยู่ในนั้นลูกอยู่ในนั้นลูก น้องไม่ค่อยชอบเป่าขนนะคะเดี๋ยวแห้งค่ะเอาพัดลมเป่าให้น้องนะคะ ปึ๊บ อากาศร้อนค่ะช่วงนี้นะคะ โอเคครับ โอเคค่ะ